ใช่น้องข้าวปั้น นะครับ น้องข้าวปั้นทำอะไรอยู่นะ อ๋อ คุยกันอยู่เหรอครับ คุยกัน <laughs> คุยกันคุยกันเหรอ คุยเก่งแล้วเหรอครับ คุยเก่งไหมลูก ชอบคุย ชอบคุยเหรอครับ ชอบคุยกับใครชอบคุยกับแม่เปล่าครับ แอบมองกล้องตลอดเลย แอบมองกล้องเหรอ คุยกับกล้องเลยเหรอครับ คุยกับกล้องเหรอ นี่ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ มองกล้องไม่มองแม่เลยไม่คุยกับแม่แล้วเหรอครับหืม คุยเปล่าคุยกันเปล่า เย้ เอ๊ะ แหม อืม สนใจสนใจ สนใจอะไรสีเหลืองเหลือง เอ๋ ข้าวปั้นครับ ข้าวปั้นครับทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ย <laughs> มองใหญ่ อ่า คุย คุยกับใคร ว้าย ชิวเลย <laughs> ยิ้มหวาน